คนที่เกิดราศีลัคนาราศีกันย์นะครับ จังหวะตอนนี้ครับถือว่าช่วงนี้ครับคุณจะมีความสุขนะฮะในบางเรื่องแล้วก็ปวดหัวในบางเรื่องนะครับ เพราะว่าในหลักโหราศาสตร์นะฮะดาวประจำตัวของคนที่เกิดราศีลัคนาราศีกันย์คือดาวพุธนะฮะ จังหวะตอนนี้ครับดาวพุธหรือดาวตัวแทนเรื่องของการติดต่อการเจรจานะครับอยู่ในภพแห่งความสุขหรือความเจริญก้าวหน้าคำพูดการปฏิสัมพันธ์นะเรื่องของการงานการติดต่อการเจรจาข้อตกลงต่างๆนะครับ การนำมาคุยในห้วงระยะเวลาณขณะนี้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีมุมที่ดีขึ้นนะครับการที่จะนะหวังผลเรื่องของการค้าการขายนะฮะนะมีโอกาสที่จะสำลิดผลในช่วงปัจจุบันนี้นะครับดาวพุธนะฮะในมุมอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะเป็นตัวแทนของเรานะฮะเป็นดาวเกี่ยวกับการคิดการอ่านการเขียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดียในช่วงนี้ครับบรรเจิดนะฮะดีเลยนะคิดสิ่งใดนะฮะและลงมือทำมีเกณฑ์ที่จะอะไรประสบผลสำเร็จก็ได้หรืออีกมุมหนึ่งครับดาวประจำตัวที่อยู่ในตำแหน่งนี้เขาเรียกภพแห่งสุภะนะแปลว่าทางไกลนะ หาไอเดียใหม่ๆนะหรือนะฮะ เรื่องของการเดินทางนะเดินทางต่างประเทศต่างชาติอาจารย์ต้องการที่จะขอวีซ่าประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยนะ เป็นไปได้ไหมหนึ่งไปเรียนหนังสือนะไปท่องเที่ยวนะไปทำงานนะครับก็มีมุมที่จะเป็นไปได้บางคนบอกว่าอาจารย์นะต้องการที่จะขอเป็นประชากรของพลเมืองนะประเทศนั้นๆนะฮะขอยากเหลือเกินนะทำเรื่องในช่วงปัจจุบันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงนะของประเทศนั้นๆว่าจะต้องไปเรียนรู้วิชาของเขานะเรื่องของภาษาของเขาหรือเปล่าก็มีขั้นตอนแต่ว่าจังหวะตอนนี้เป็นขั้นตอนหรือเริ่มต้นที่อะไรที่ดีครับผมในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของนะฮะการเงินการทองของท่านดีหรือเปล่านะครับดาวเกี่ยวกับเงินของท่านในช่วงนี้นะเป็นต้นไปต้องระวังไว้นิดนึงก็คือว่ามีเหตุของการเสียเงินเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกาย ไม่ห่วงเรื่องของเงินเข้า แต่ห่วงเรื่องของเงินออกและออกไปกับสุขภาพร่างกายนะครับบางคนบอกอาจารย์นะบางทีเนี่ยทำประกันนะที่มันเป็นพื้นฐานเช่นนะสามสิบบาทรักษาทุกโรคใช่ไหมครับนะประกันสังคมนะประกันของ ข้าราชการนะครับเป็นประกันพื้นฐานสามแบบนี้นะฮะแต่บางทีนะมันปุบปับฉับพลันนะต้องการที่จะ top up อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะก็ต้องก็ต้องดูหน่อยนะฮะบางคนบอกไม่มี top up เลยนะอาจจะต้องเริ่มนะ